สาเหตุที่แอนโทเนียไม่มงค่ะ ธุรกิจสังคมภาษาล้วนมีผลทั้งสิ้นค่ะ แม้ว่าการแข่งขันจะจบลงไป สองถึงสาม วันแล้วนะคะ แต่ว่าแฟนนางงามหลายคนค่ะ ก็ยังคงคาใจกับผลการตัดสิน โดยบางส่วนเนี่ยก็มองว่าคนมงเหมาะสมแล้วทุกประการ แต่บางส่วนเนี่ยก็ข้องใจข้องใจว่าทุกอย่างก็คงจะเป็นเรื่องของธุรกิจทั้งนั้น ทั้งๆที่เวทีนี้คนไทยเป็นเจ้าของ ก็ยังไม่ถึงเวลาที่จะโยนมงให้สักที โดยในตอนนี้นะคะได้มีผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่งค่ะ เขาก็ออกมาวิเคราะห์ถึงเรื่องนี้นะคะทำให้เกิดกระแสแล้วก็แชร์กันอย่างกว้างขวางในโซเชียลค่ะ เรื่องนี้นะคะทำแฟนนางงามเนี่ยเห็นด้วยกันอย่างมากมายนะคะ ที่ไทยแลนด์ไม่มง บอกว่าเป็นเรื่องของธุรกิจสังคมภาษามีส่วนเป็นไปได้มาก โดยโพสต์นี้นะคะเขาก็บอกว่าสังเกตว่าเวที Universe เหมือนจะเริ่มบวก Business เข้าไปในสมการชัดเจนขึ้น ใน top five มี สาม คนที่พูดสเปนเป็นภาษาแม่ คือเปอร์โตริโก โคลัมเบีย และนิคารากัว ส่วนตัวถ้ามีสิทธิ์ตัดสินใจแล้วต้องมองเรื่องโอกาสในการหารายได้ ออสเตรเลียตัดออกก่อนประเทศเจริญมาก และมีบ้านนางงาม บวกกับอุตสาหกรรมบันเทิงในประเทศไม่แข็งแรงพอ ดาราออสยังต้องมาฝากชีวิตไว้กับฮอลลีวูดไม่รู้ตั้งกี่คน ซึ่งก็ยังไม่รู้จะ famous พอหรือมีคุณสมบัติพอจะเป็นดาราให้ได้ส่งออกหรือเปล่านะ ไทยมีประชาคมอาเซียนเป็นภูมิภาคแบบหลวมๆ โอเค มันมีการลงนาม มีปฏิญญา มีกรอบ มีทิศทางอะไรตามที่รู้ๆกันอยู่ แต่ก็เท่านั้นอาเซียนคืออยู่กันด้วยความเกลียดชังมาโดยตลอด ปิ่นตุบไทยสมน้ำหน้า ไทยไม่มองเป็นหัวเราะเยาะ อาเซียนไม่เคยเป็นเนื้อเดียวกัน เอาแค่ภาษาก็ยังไม่มีภาษากลางเป็นของตัวเอง แต่สิ่งนี้ไม่เกิดขึ้นกับสามสาวที่มาจากประเทศละติน ทันทีที่สองในสามไม่ได้ไปต่อ เสียงเชียร์ที่เหลือรวมถึงละตินที่เหลือที่ตุบเรียราดทุกอันดับไหลมารวมกันกับนิคารากัวทันที ละตินเป็นเนื้อเดียวกันด้วยภาษา เป็นภูมิภาคที่เสพสื่อร่วมกัน ถ้านับรวมไปถึงคนที่พูดภาษาสเปนในบางรัฐของ ยู เอส ฐานคนพูดสเปนในแถบนี้มีมากถึง ห้าร้อย ล้านคน โดยมีภาษาสเปนเป็นพื้นฐานวัฒนธรรมบันเทิงของภูมิภาค ละตินหลายคนไม่ได้ไปต่อ ละตินที่เหลือรับความหวังของคนทั้งทวีปต่อทันที ละตินอเมริกาเป็นภูมิภาคที่ใหญ่ ก็สามารถดังทะลุพันล้านวิวใน YouTube ได้ไม่ยาก ถ้าตีไข่แตกโอกาสสร้างเม็ดเงินจากตรงนี้สูงมาก บวกกับ Miss Universe เพิ่งมีภาพสำนักงานใหญ่ที่เม็กซิโก ยิ่งทำให้พอจะเดาได้ว่าทิศทางน่าจะหันหัวลงใต้ทำตลาดละติน อย่างน้อยละตินก็มีความหลากหลาย จะผิวดำมูเลตโตเม็กซิโตหรือผมทองผิวขาวก็มีให้เลือก ซึ่งว่ากันจริงๆ การมีหน้าแบบหลากหลาย มีละติน White People มาประดับเวทีเยอะๆ ก็เป็นอีกภาษีของเวทีประกวดว่ามันดู International ทำให้เห็นภาพว่าสองเวทีใหญ่ของโลกอย่าง Universe และแกรนด์หันหัวลงละติน ฝั่งแกรนด์ละตินมงลงสองปีติดกัน เจ้าภาพปีหน้าของ Universe ก็เม็กซิโกที่ตั้งของเทเลมุนโดสื่อยักษ์ใหญ่ของละติน และโชคดีที่มีตัวแทนที่ศักยภาพจะมงได้พอดี ถ้ามีสองตัวเลือกที่ดีเท่าๆกัน หรือชนะกันไม่ขาด และจะต้องโดนคนด่า ก็น่าจะคุ้มที่ Universe เลือกนิคารากัว และไม่ผิดคาดหลังประกวดจบคนละตินฉลองให้กับนิคารากัวนอกฮอทันที หนึ่ง ละตินมงเหมือนละตินทั้งหมดมงไปด้วย ถึงนิคารากัวจะประชากรน้อย ถึงจะ จี ดี พี ไม่เท่าไทย แต่ตัวเลขรวมของละตินอเมริกาก็คือหอมหวานมากอยู่ที่จะเสี่ยงไป ในสถานการณ์แบบนี้ของบริษัทแม่อย่าง JKN ก็พอจะเข้าใจได้ว่าทำไมเลือก และใดๆขอแสดงความยินดีกับไทยที่เข้ารอบลึกที่สุดในรอบ สามสิบห้า ปี ซึ่งยากมาก เพราะในยุค เก้าสิบ ถึง สองพันสิบ สายสะพายไทยไม่ได้เรียกว่าแข็งเลย เป็นไม้ประดับมาตลอด รอดูว่าปีหน้าเราจะได้ตัวแทนแบบไหนไปสู้กับฝั่งนั้น ใครจะได้เป็นตัวแทนทวีปไปยืนหนึ่งในห้า ปีหน้ารู้กันจ้า